สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการนพเก้าสะพานบุญนะคะค่ะ วันนี้นะคะน้องจิ๊บก็ได้อยู่ที่วัดบ้านป่าโนนยอนะคะ บ้านม่วงหวานนะคะตำบลหนองว่าอำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีค่ะมีสาระดีๆนะคะ งานบุญมาฝากท่านสาธุชนผู้ใจบุญที่รับชมรายการนะคะ ภายในวันที่ 2 มีนาคม ถึงวันที่ 10 มีนาคม 2567 นะคะ ที่วัดบ้านป่าโนนยอนะคะ จะมีงานเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะ มาร่วมงานเทปูนหล่อพระได้นะคะ และวันที่ 10 นะคะวันสุดท้ายนะคะ ก็เป็นงานเททองหล่อพระทองคำนะคะเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะ ใครที่มาไม่ได้นะคะ ก็ติดต่อได้ทางเบอร์โทรนะคะ ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ หรือใครที่มาไม่ได้ก็โอนตามหมายเลขบัญชีธนาคารที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะเอาละค่ะใครที่มาไม่ได้นะคะ ที่มีความประสงค์อยากจะร่วมติดต่อนะคะ ก็ขอเชิญได้นะคะ ที่วัดบ้านป่าโนนยอนะคะ บ้านม่วงหวานตำบลหนองว่าอำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีนะคะ มาร่วมสร้างพระใหญ่กันนะคะ ให้แล้วเสร็จนะคะค่ะและภายในวัดนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สวยงามอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามน้องจิ๊บนะคะ เข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดที่หลวงพ่อนะคะกำลังก่อสร้างพระองค์ใหญ่ให้แล้วเสร็จเดี๋ยวตามน้องจิ๊บนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดแล้วไปกราบนมัสการพระอาจารย์พร้อม ๆ กันเลยค่ะไปเลยค่ะ
ก็นี่แหละที่ถ่ายทำให้ดูก็หมายถึงว่าก็ เชิญชวน
ครับ
ญาติโยมผู้มีจิตศรัทธามาร่วมทำบุญนะ
ได้
อันนี้พระ
กำลังก่อสร้างเลยนะหลวงพ่อ
ใช่กำลังเริ่ม
เริ่มก่อสร้าง
ประกอบพิมพ์
นี่ฮะ
เริ่มประกอบพิมพ์ใช่ ว่าตัวข้างในเนี่ยตัวข้างใน พิมพ์จะอยู่ข้างนอกนี่
อ๋อ
จะออกมาเป็นรูปร่าง
ครับ
หน้าตัก 10.5 เมตร สูง 15 เมตร
ใหญ่มากเลย
เห็นองค์พระองค์ปฐม องค์ปฐม นี่เนี่ย คนที่พูดง่ายๆนะถ้าเป็นภาษาธรรมะนะ
ครับ
เนี่ย คนที่ทำบุญร่วมกันมาถึงได้มาเจอกันเนี่ยญาติโยมที่มีจิตศรัทธาร่วม
ครับ
บุญมามวยผมก็299
ครับ
299แล้วก็จะเอาชื่อมาก็จะเขียนเสร็จแล้วเนี่ยแหละ
เขียนในนี้นะฮะ
เขียนเสร็จเนี่ยเขียนชื่อผู้ที่
ครับผมได้นะ
ร่วมบุญมา เจริญธรรมเจริญพรพ่อญาติโยมทุกคนทุกท่านอาตมาหลวงพี่ลากิติโก ก็เป็นเจ้าอาวาสวัดป่าโนนยอ ตำบลหนองหว้าอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี ตอนนี้ ก็เป็นวัดที่ ยังไม่ค่อย เจริญเป็นวัดป่าที่ จัดปฏิบัติธรรม ทุกๆปีก็มีครูบาอาจารย์หลายคนหลายท่านก็มาช่วย จัดการจัดงานให้ ก็เป็นงานปฏิบัติธรรมจะจัด ปฏิบัติธรรมเดือนที่ผ่านมาก็คือ เดือนมกราแล้วก็จัดมาผ่านมาแล้ว ก็เพิ่งจะผ่านมาได้ไม่นาน ก็ ช่วงนี้ กำลังจะจัดงานเทหล่อพระพุทธรูป หน้าตัก 10 เมตร สูง 15 เมตร ก็ขอเชิญชวนพ่อญาติแม่โยมหรือว่า ญาติโยมทุกคนทุกท่านที่มีจิตศรัทธาที่จะร่วมทำบุญด้วยกัน ก็วันที่ 2 เดือนมีนา 2567 จนถึงวันที่ 10 เดือนมีนา 2567 ก็ใช้ระยะเวลาในการเทหล่อนี่ประมาณ 8 วัน จากวันที่ 2 ถึงวันที่ 10 ก็ขอ เชิญชวนพ่อญาติแม่โยมญาติธรรมทุกคนทุกท่าน เข้ามาร่วมบุญเทหล่อพระพุทธรูป องค์ใหญ่หรือว่า สมเด็จองค์พระปฐม หน้าตัก 10 เมตร สูง 15 เมตร ผู้ที่มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญด้วยกันก็ เรียนเชิญเจริญพรทุกคนทุกท่านเด้อ มาร่วมทำบุญด้วยกัน ขอให้ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมหรือว่ามา ร่วมทำบุญด้วยกันให้ทุกคนทุกท่านพบแต่ความสุขความเจริญอายุวันะสุขะพละ คิดสิ่งใดก็สำเร็จดังความมุ่งมั่นปรารถนาให้ทุกคนทุกท่านร่ำรวยเงินทองอนุโมทนาสาธุ เจริญพร
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการผมอยู่ที่วัดป่าโนนยอนะครับม่วงหวานนะครับ ตำบลหนองหว้านะครับอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรนะครับมีสาระดีๆจะบอกแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับและเดี๋ยวผมสกลเดชก็สอบถามพระอาจารย์หน่อยว่าภายในวัดแห่งนี้พระคุณเจ้ามีสร้างอะไรฮะที่เป็นรูปร่างขึ้นมาที่ให้สาธุชนคนใจบุญที่จะร่วมบุญและร่วมบริจาคเงินเข้ามานะครับ กราบนมัสการพระเจ้าครับผม
เจริญพร
หลวงพ่อกำลังสร้างอะไรพระ
ตอนนี้ก็ สร้างพระ สมเด็จองค์ปฐมพระพุทธรูป
อืม ครับ
องค์ใหญ่
องค์ใหญ่
ก็หน้าตัก 10 เมตรครึ่งนะ
ครับผม
สูงนี่ก็ 15 เมตรนะก็เลยเชิญชวนสำหรับ
อืม ครับ ครับ
พ่อญาติโยมหรือว่าทุกคนทุกท่านเนี่ย
ครับผม
ที่ท่านจะ มีจิตศรัทธาที่จะร่วมทำบุญมาด้วยกันนะ
อืม
วันที่ 10เนี่ย
ครับ
วันสุดท้ายเนี่ยจะมีหล่
อืมมีหล่อพระ
อ พระทองคำพระพุทธรูปทองคำนะ
พระทองคำอ๋อครับผมครับ
เพื่อที่จะบรรจุใส่ในเศียรของท่านวันสุดท้าย
อืมเสียงนะครับผม ครับผม ครับพระคุณเจ้าครับภายในวัดป่าสำนกป่าแห่งนี้พระคุณเจ้าอยู่มากี่พรรษาแล้วครับที่นี่
อ๋อตัวนี้นะครับ
ครับผม
วัดนี้เริ่มสร้างมาตั้งแต่รุ่นปู
อืม่
ของผมนี่แหละของหลวงพี่นี่แหละ
ครับ
ของอาตมานี่
ครับ
ท่านก็สร้างมาประมาณ20 กว่า
อืม ยี่
ปี
20 กว่าปีเลย
นะแล้วก็มารับช่วงต่อมันก็จะเป็นพูดง่ายๆคือสืบทอดเจตนารมณ์ช่วง
อืม
เป็นคล้ายๆกับเป็นทายาทกันมา
อ๋อครับผม
เนี่ยเป็นลูกศิษย์รุ่นต่อรุ่นลงมา
แต่ภายในเดือนหน้านี่จะมีงาน
ภายในเดือนงานจะมีงาน
ใหญ่ ครับผม
นี่งานก็วันที่2ถึงวันที่10มีนานี่67นี่แหละ
ครับผม ครับ
ก็เริ่มเทหล่อ
ครับ
ตอนเช้านี่จะมีพิธีบวงสรวงก่อน
อืม
บวงสรวงเสร็จก็เริ่มหิ้วคู่ปูนเทหล่อ
ครับผมอ๋อครับผม
ก็ทยอยเท
ได้
ขอให้ทุกคนทุกท่านที่มีจิตศรัทธา
ครับ
ร่วมอนุโมทนา ไม่ว่าจะเป็นปัจจุปัจจัย มาช่วยสร้าง คือขอให้ทุกคนทุกท่านเนี่ย
ครับ
มีจิตใจศรัทธา
ครับ
ศรัทธาต่อใครต่อพระพุทธเจ้าต่อองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
อืม
ซึ่ง พระพุทธเจ้าเรานี่
อืม
พูดง่ายๆ คือไม่มีเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วเราก็เลยหาสิ่งที่จะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
อืม
ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจยังไงก็สร้างพระพุทธรูป รูปเหมือนของพระพุทธเจ้าเรานี่แหละเพื่อให้ญาติโยมหรือว่า
ครับ
รุ่นต่อไปเป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนเนี่ยได้กราบสักการะ
ครับ
ได้ เอาเป็นที่พึ่งหรือว่าหาสรณะเป็นที่พึ่งทางจิตทางใจ
ครับ
นะ บางท่านบางคนเขาบอกว่า สร้างอิฐสร้างปูนขึ้นมาเนี่ย มากราบไหว้อิฐมากราบไหว้ปูนแต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นการสานต่อเจตนารมณ์รุ่นต่อรุ่นตั้งแต่ เริ่มสร้างพระพุทธรูปองค์แรกขึ้นมาสมเด็จองค์ปฐมลงองค์แรกของโลกเนี่ยขึ้นมาใช่ไหมพระอุปคุตนะที่สร้างขึ้นมา
อืม อืมครับผมครับผม
ก็เลยสานต่อเจตนารมณ์มาเรื่อยๆจนถึงรุ่นนี้
ครับ ครับผม
ยิ่ง ถ้าใครมีจิตศรัทธาร่วมสร้างนี่อานิสงส์
อืม
ใหญ่หลวงมาก
อันนี้เขาเรียกว่าพระพุทธปฐมใช่ไหมพระพุทธองค์ปฐมใช่ไหม
ครับ สมเด็จองค์ปฐม
สมเด็จ สมเด็จองค์ปฐม ครับท่านผู้ชมครับที่ชมรายการนพเก้าสะพานบุญนะครับหรือรายการสกลเดชวาไรตี้นะครับรายการดีๆมีสาระประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนมีบุญนะครับอย่าลืมนะอย่าพลาดนะครับวันที่2มีนาคมถึงวันที่10มีนาคม 2567 จะมีงานเทปูนหล่อพระนะครับ ขอเชิญผู้มีจิตแรงบุญแรงศรัทธานะครับ ไม่ว่าทหารตำรวจหรือข้าราชการพ่อค้าแม่ค้าประชาชนเจ้าของบริษัทต่างๆนะโอนตามหมายเลขบัญชีพระคุณเจ้าได้นะครับ หรือติดต่อเบอร์พระคุณเจ้าขึ้นหน้าจอได้นะครับ และมาร่วมบุญร่วมทานกันวันนั้นครับ มาร่วมงานตั้งแต่วันที่ 2 มีนาถึงวันที่ 10 มีนาคม 2567 นะครับ ร่วมเทปูนหล่อพระกันนะครับ ขอเชิญนะครับ และวันที่ 10 จะเป็นงานสำคัญมากนะครับเททองหล่อพระเกศด้วยนะครับ เอาละครับ รายการดีๆ มีสาระประโยชน์มากมายวันนี้ผมตะกลเดชต้องกราบลาพระคุณเจ้าด้วยกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เจริญพร